สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอาหารกล่องคลีนทั้งหมด 5 ร้านด้วยกันที่หลายๆคน request เข้ามาที่ยังไม่ทำสักทีอ่ะเพราะว่าตอนแรกอยากจะแบบรวบรวมมาให้ได้ทุกร้านมาแบบป้างอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราทำไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่าแต่ละร้านอ่ะคือมันก็ต้องแบบสั่งขั้นต่ำแล้วถ้าสั่งมาเยอะๆมันก็จะเสียไงพิมก็รู้สึกว่ามันถึงฤกษ์ที่จะต้องทำได้แล้วแหละวันนี้พิมก็เลยจะมารีวิวอาหารกล่องคลีนที่พิมได้สั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ที่ทานเองจริงๆ คลิปนี้ไม่มีใครจ้างพิมนะคะ มีอยู่ 2 ร้านนะคะ ที่กินอยู่แบบปัจจุบันนี้อยู่ในตู้เย็นข้างล่างเลย แล้วก็มีอีก 3 ร้านด้วยกันนะคะ ที่เคยสั่งมาแล้วก็เนี่ยถ้าหมดพิมก็จะผลัดกันสลับสั่งเข้ามาเรื่อยๆ ร้านแรกเลยนะคะ ก็คือ shrimp delivery ไปดูเลย
มื้อเที่ยงมื้อแรกที่อยู่ในคลิปนี้ <laughs> ตอนนี้พิมอยู่ที่ทำงานนะ แล้วพิมก็ได้สั่งอาหารคลีนมาอันนี้น่ากินมาก มันเป็นร้าน shrimp delivery นะคะ เดี๋ยวพิมจะแปะ ข้อมูลไว้ให้ละกันกล่องของวันนี้จะเป็นแซลมอน มีแบบผักมีไข่ คือเขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกสองแบบ คือมีน้ำจิ้มหัวกุ้ง แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเรามาลองชิมทั้งสองแบบเลย ความใหญ่ของแซลมอน ดูแซลมอนเทียบกับหน้าพิมพ์ นี่พิมราดน้ำจิ้มไปทั้งสองแบบเลยนะคะ เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ น้ำจิ้มหัวกุ้งคือ สิ่งนี้คือดีมาก พิมมั่นใจว่ากล่องเนี้ยอิ่มแน่นอน เพราะว่ามันใหญ่มาก เจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนจากข้าวม่อนเป็นข้าวกุ้ง กุ้งล้นมาก มีกุ้ง มีผัก มีไข่ แล้วก็ มีข้าวด้วยนะอยู่ข้างใต้ มันน่ากินมากๆ ตัวใหญ่มาก
ร้านนี้นะคะที่พิมพ์ชอบเพราะว่าวัตถุดิบมันแบบมันสดพิมเป็นคนที่ชอบกินกุ้งมาก ให้มาแต่ละอย่างอะคือแบบชิ้นใหญ่หน้าล้นมากจริงๆเขาก็มีเมนูที่เอาไปปรุงนะแต่ว่าพิมอะชอบอันที่เป็นแบบกุ้ง ก็คือกุ้งเลย ร้านต่อไปเลยนะคะ ddcleanfood
เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะคะข้าวกล่องวันนี้ของพิมพ์นะคะคลีนอีกแล้วจะเป็นของ ddcleanfood ร้านเนี้ยคือกินบ่อยมากน่าจะบ่อยที่สุดแล้วนะของทุกร้านเป็นร้านแรกๆเลยนะคะที่พิมพ์สั่งข้อดีของร้านเนี้ยคือราคาถูก <laughs> เขาจัดโปรบ่อยมีเมนูให้เลือกเยอะมื้อวันนี้เป็นสปาเกตตี้ปลากระพงอย่างที่บอกว่าร้านเนี้ยคือเมนูเยอะมากมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะคะ
ร้านนี้นะคะก็พูดไปในหลายๆคลิปโปรของเขาว่าจะเป็นแบบล็อตใหญ่ๆหลายสิบกล่องขึ้นไปอ่ะพิมเคยสั่งมาโปรโมชั่นแบบ 50-60 กล่องเขาทยอยส่งนะทุกคนคือ 3 กล่องอย่างเงี้ยก็ส่งแล้วนะส่งฟรีด้วยนะงงมากเมนูเขาเยอะมากเลยนะคะก็คือเปลี่ยนทุกแบบทุก 2 อาทิตย์แล้วเมนูที่ให้เลือกอ่ะก็คือเยอะนะคะแต่ว่ามันต้องอาศัยความชำนาญประสบการณ์นิดนึงนะที่จะเลือกเมนูเพราะว่าบางเมนูมันกินยาก <laughs> สำหรับพิมพ์นะก็มีแคลบอกของทุกกล่องเลยนะคะว่าเมนูนี้แคลเท่านี้เมนูนี้แคลเท่านี้ก็จะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนิดนึงตอนนี้พิมก็เลือกถูกแล้วแหละว่าเมนูไหนที่พิมจะชอบเมนูไหนที่พิมจะไม่ชอบก็คือไม่สั่งก็เดี๋ยวขึ้นข้อมูลไว้ให้ไปดูโปรโมชั่นของเขาได้นะคะร้านต่อไปนะคะ pookpintoh ที่สั่งตอนแรกเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของแม่พิมแต่ว่าต่อไปพิมก็คือ request ให้แม่สั่งเองเลยนะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆน่าจะเป็นร้านที่รสชาติแบบอร่อยต้นๆเลยเท่าที่กินมานะแบบกินแล้วก็ enjoy ในการกินนะคะแล้วก็ปริมาณโอเคอยู่นะเมนูไม่ได้มีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าทุกเมนูอร่อยทุกเมนูนะคะทุกคนแนะนำนะคะแนะนำถ้าใครที่อยากได้อาหารคลีนมีรสชาติอร่อย ทานง่ายก็สามารถไปดูได้นะคะเดี๋ยวพิมพ์ทิ้ง IG ไว้ให้ร้านที่4นะคะร้านต่อไปสั่งมาร้านแรกๆเหมือนกันนะคะชื่อว่า Clean Food 49 ก็จะเป็นอาหารกล่องคลีนทั่วๆไปพิมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ ddcleanfood ราคาถูกตอนนู้นเลยนะที่พิมสั่งอะคือมันแบบประมาณ39 บาท 49 บาทต่อกล่องนะคะรสชาติโอเคนะคือรู้สึกว่ามีรสชาตินะคะแล้วก็มีเมนูเยอะมากๆๆๆเหมือนกันเยี่ยมชมร้านกันได้มานานแล้วนะพิมไม่แน่ใจนะว่าราคาโปรโมชั่นหรือว่ามีร้านมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวทิ้งข้อมูลไว้ให้ก็ไปดูกันเองนะคะร้านสุดท้ายแล้วนะคะร้านที่5ชื่อว่าร้าน cleanfit นะคะอันนี้ถ้าใครที่เป็นสายคลีนน่าจะโดน ad เขาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าพิมพ์โดน ad เขาบ่อยมากๆเลยจะเป็นไก่แพ็คในถุงก็มีไก่หลายๆเมนูอยู่ในถุงทานง่ายดีนะคะเพราะว่าเราได้ออกมาเป็นถุงๆใช่ปะแต่ว่าเขาจะไม่มีข้าวให้นะก็คือเราซื้อข้าวของเราเองสะดวกมากเพราะว่าพกพาง่ายมันก็มีหลายเมนูอยู่นะก็คือแบบเป็นไก่เป็นอกไก่ทั้งชิ้นเลยหรือว่าจะเป็นไก่สับกะเพรา พะแนงโคชูจังอะไรอย่างเงี้ยก็คือผัดหลายซอสมากเลยนะคะพิมเคยสั่งมาช่วงนึงแบบเยอะมากๆเลยเขาก็มีเป็นโปรเหมือนกันว่ากี่ถุงกี่ถุงราคาจะถูกลงแต่หลังๆไม่ค่อยได้สั่งเลยมันเหมือนแบบตอนที่พิมสั่งมาพิมสั่งมาแต่ไก่แล้วเราก็เลยแอบเบื่อไก่นิดนึงตอนนั้นก็เลยถึงจุดอิ่มตัวของมันแบบเราจะไม่กินไก่แหละยังไงพิมทิ้งข้อมูลไว้ให้ก็ไปติดตามได้เหมือนเดิมนะคะ ครบ5ร้านแล้วตัวพิมเป็นคนที่สั่งอาหารคลีนบ่อยมากๆโดยเฉพาะเวลาที่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะเป็นคนแบบขี้เกียจออกไปหาข้าวกินตอนกลางวันปกติอ่ะมันจะเก็บได้นานหรือว่าพิมเก็บได้นานอยู่คนเดียวพิมจะแช่ช่องฟรีซเอาไว้สั่งมาทีเดียวแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพิมก็ฟรีซเอาไว้ <laughs> เพื่อนๆไปเลือกอันที่ชอบได้เลยนะคะยังไงวันนี้พิมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้พิมด้วยตามไปใน IG พิมหน่อยนะคะวันนี้ไปแหละบ๊ายบาย